ที่วัดหัวลำโพงนะครับ เคยมีภาพภาพหนึ่งที่คนยุคนั้นจำได้ติดตาเลย คือเป็นภาพโลงศพสองโลงตั้งอยู่เคียงคู่กัน โลงหนึ่งเป็นของสีดา สาวประเภทสองที่เขาว่ากันว่างดงามที่สุดในยุคนั้นเลยนะครับ ส่วนอีกโลงเป็นของชีพคนรักของเธอ ซึ่งเป็นคนขับรถแท็กซี่
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นคือทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตพร้อมกัน แต่สุดท้ายก็ได้มาอยู่เคียงข้างกันในวาระสุดท้ายของชีวิต
นั่นสิครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะไรที่ทำให้คนสองคนถึงกับต้องผูกชีวิตและความตายเอาไว้ด้วยกัน จนกลายเป็นเรื่องที่คนเล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ ในชื่อตำนานรักโลงคู่
เรื่องนี้ถ้ามองเผินๆนะคะ ก็เหมือนนิยายรักโศกนาฏกรรมเรื่องหนึ่งเลย มีความรัก มีความหึงหวง มีคำสาบาน แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในรายละเอียดที่เขาบันทึกไว้จะเห็นเลยว่ามันซับซ้อนกว่านั้นมาก มันคือภาพสะท้อนของสังคมไทยเมื่อประมาณ หกสิบ ปีก่อน ที่แบบว่ายังไม่มีที่ยืนให้กับความหลากหลายทางเพศเลย
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องของบาดแผลในใจที่มันส่งผลกระทบกับความรักได้อย่างน่าเศร้าจริง ๆ ค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องราวนี้กันนะครับ มาไล่เรียงกันดูว่าอะไรคือจุดเริ่มต้น แล้วอะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมครั้งนี้ นั้นเราคงต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของตัวละครหลักกันก่อนเลย ก็คือสีดา ชื่อเดิมจริงๆของเขาคือ ประโนดวิเศษแพทย์ครับ เขาเกิดปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ในครอบครัวที่ต้องบอกว่ามีฐานะดีมาก ย่านสวนพลู คุณพ่อเป็นหมอปรุงยา แต่ที่น่าสนใจคือคุณแม่ของเขาครับ คือหม่อมหลวงบุญนาค
ตรงนี้ต้องขอขยายความนิดหนึ่งนะคะคำว่าหม่อมหลวงเนี่ยมันบ่งบอกถึงการสืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์
ครับผม
แม้ว่าจะห่างๆแล้วก็ตาม แต่มันก็ยังมีความสำคัญทางสังคมในยุคนั้นมาก มันหมายถึงครอบครัวที่มีหน้ามีตา มีเกียรติ
ซึ่งแรงกดดันมันก็คงสูงตามไปด้วย
สูงมากค่ะ โดยเฉพาะเมื่อลูกชายคนเดียวในบ้าน กลับมีจิตใจเป็นผู้หญิงมาตั้งแต่เด็กๆเลย มันคือเรื่องที่เอ่อยอมรับได้ยากมากๆในยุคสมัยนั้น
ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับ มีข้อมูลบอกว่าคุณแม่ของเขารู้สึกผิดหวังแล้วก็ยอมรับไม่ได้ แต่ชีวิตของคุณประโนดก็มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เขากลายเป็นสีดาที่ทุกคนรู้จัก คือตอนที่ได้เข้าไปเรียนที่โรงเรียนนาฏศิลป์ แล้วด้วยความที่หน้าตาสวยมากก็เลยได้รับบทเป็นนางสีดาในการแสดงโขนครับ
แล้วก็ไม่ใช่แค่แสดงได้นะคะ แต่เขาแสดงได้ดีและสวยงามมากจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วเลย
อ๋อ
ชื่อสีดาก็เลยติดตัวเข้ามาตั้งแต่นั้น กลายเป็นเหมือนชื่อจริงไปเลยค่ะ มีคนถึงกับบอกว่านี่คือนางสีดาในโลกแห่งความเป็นจริง
โอ้โห สุดยอดเลย
แต่ก็น่าเสียดายที่เส้นทางในโรงเรียนนาฏศิลป์ต้องจบลงตอนอายุแค่ สิบสี่
เกิดอะไรขึ้นครับ
เขาแอบไปรับงานแสดงข้างนอกค่ะ ซึ่งมันผิดกฎของโรงเรียนอย่างร้ายแรงก็เลยถูกไล่ออก
พอถูกไล่ออกจากโรงเรียนนาฏศิลป์ตอนอายุแค่ สิบสี่ ปี ชีวิตน่าจะเคว้งเลยนะครับ แล้วเขาไปทำอะไรต่อครับ เส้นทางไหนที่เปิดรับคนอย่างเขาในยุคนั้น
มันเหมือนกับว่าพอประตูบานหนึ่งปิด ประตูอีกบานก็เปิดรออยู่นะคะ และก็เป็นประตูที่เหมาะกับเขามากด้วย นั่นก็คือวงการประกวดความงามของสาวประเภทสอง ซึ่งเพิ่งจะเริ่มเป็นที่นิยมในช่วงต้นทศวรรษ สองพันห้าร้อย มักจะจัดกันตามคลับตามบาร์เป็นพื้นที่เล็กๆ ที่ให้คนกลุ่มนี้ได้แสดงตัวตนออกมาค่ะ
และสีดาก็แจ้งเกิดจากเวทีพวกนี้อย่างเต็มตัวเลยใช่ไหมครับ ได้ยินมาว่าเขาดังมาก
มากค่ะ มากถึงขนาดที่ได้รับฉายาว่านางงาม ห้าสิบ มงกุฎ
ห้าสิบ มงกุฎเลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ คือลงประกวดเวทีไหนก็ชนะแทบทุกครั้ง จนมีเรื่องเล่ากันว่าสาวประเภทสองคนอื่นๆ ถึงกับประกาศเลยว่า ถ้าเวทีไหนมีสีดาลงประกวด พวกเขาจะไม่ลงแข่งด้วย
โห เพราะรู้ว่าสู้ไม่ได้
ใช่ค่ะ รู้ว่ายังไงก็สู้ความสวยของสีดาไม่ได้
แล้วในช่วงชีวิตที่กำลังรุ่งโรจน์สุดๆ นี่เองที่เขาได้เจอกับความรักครั้งแรก
ถูกต้องค่ะ เขาได้พบกับผู้ชายชื่อสมบูรณ์ หลังจากชนะการประกวดที่วัดระฆัง แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนานถึง เจ็ดถึงแปด ปี
โห เจ็ดแปด ปีนี่นานมากนะครับ
นานมากค่ะ แต่ความรักครั้งนี้มันไม่ได้จบสวยนัก คือช่วงแรก ๆ ก็ดูมีความสุขดี แต่ด้วยความที่ทั้งคู่หน้าตาดีมาก ปัญหามันเลยเกิดจากความหึงหวงที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
จนถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลยทีเดียว
สุดท้ายสมบูรณ์ก็หนีออกจากบ้านไป ทิ้งให้สีดาเสียใจอย่างหนัก เรื่องนี้ส่งผลกระทบกับสภาพจิตใจของสีดามากขนาดไหนครับ
อืม เรียกว่าเป็นบาดแผลฝังลึกเลยค่ะ เป็นเหมือนปมสำคัญที่ติดตัวเขาไปตลอด เขาจมอยู่กับความทุกข์นานถึงสองปี กลายเป็นคนติดเหล้า เที่ยวกลางคืนทุกวันเพื่อพยายามจะลืม ซึ่งบาดแผลจากความรักครั้งนี้ล่ะค่ะ ที่จะกลายเป็นเงาตามหลอนความรักครั้งต่อไปของเขา
แล้วความรักครั้งใหม่ก็เข้ามาในจังหวะที่ชีวิตกำลังตกต่ำสุดๆเลยนะครับ คืนหนึ่งตอนที่สีดากำลังเมาไม่ได้สติ เพื่อนสนิทก็เรียกแท็กซี่ให้ไปส่งที่บ้าน แล้วคนขับรถแท็กซี่คันนั้นก็คือ สมชาติแก้วจินดา หรือชีพ ชายหนุ่มรูปหล่อแต่ฐานะยากจนจากสลัมย่านทุ่งมหาเมฆ
เป็นฉากที่เหมือนในหนังเลยนะคะแต่เรื่องมันมีรายละเอียดที่น่าสนใจกว่านั้นคือ
ใช่ครับ
ในคืนนั้นเนี่ยชีพดูเหมือนจะสนใจเพื่อนของสีดาที่เป็นคนเรียกแท็กซี่ให้
เอาเหรอครับ
ค่ะ แต่พอวันรุ่งขึ้น เขากลับไปบอกเพื่อนคนนั้นตรงๆเลยว่า คนที่เขาชอบจริงๆ คือสีดา ที่เขาแอบมองผ่านกระจกมองหลังมาตลอดทางนั่นแหละค่ะ
โอ้โห โรแมนติกเหมือนกันนะเนี่ย เพื่อนก็เลยกลายเป็นแม่สื่อ ให้ความรักครั้งใหม่ก็เริ่มต้นขึ้น ชีพย้ายเข้ามาอยู่กับสีดา ผมพยายามนึกภาพตามนะครับ คนหนึ่งคือดาวเด่นของวงการมาจากครอบครัวมีฐานะ อีกคนคือคนขับแท็กซี่จากสลัม มันมันแตกต่างกันมากเลย คำครหาจากคนรอบข้างคงจะเยอะน่าดู
แน่นอนค่ะ และชีพเองก็รู้ตัวดี สิ่งที่เขาทำเพื่อพิสูจน์ตัวเองก็น่าสนใจมากนะคะ เขาไม่ได้เลิกขับแท็กซี่
อ๋อ ยังทำอาชีพเดิม
ใช่ค่ะ เขายังทำงานเหมือนเดิมทุกวัน แล้วพอได้เงินมาเท่าไหร่ เขาก็เอามาให้สีดาทั้งหมด ไม่เก็บไว้กับตัวเลย เป็นการแสดงความจริงใจว่าเขาไม่ได้มาเพื่อหวังเงินทองหรือมาก่อกินนะคะ
ฟังดูเหมือนว่าชีพพยายามทำทุกอย่างเพื่อสร้างความมั่นใจให้สีดาแล้วนะ แต่ทำไมทำไมปัญหามันยังเกิดขึ้นได้อีกเหรอครับ
เพราะอย่างที่บอกไปค่ะ บาดแผลจากรักครั้งแรกมันยังไม่เคยหายไปไหน ในใจของสีดาลึกๆแล้วเนี่ย เธอกำลังต่อสู้กับปีศาจตัวเดิม
อืม
นั่นก็คือความกลัวที่จะถูกทอดทิ้งอีกครั้ง กลัวว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย กลัวว่าสุดท้ายชีพก็จะทิ้งเธอไปหาผู้หญิงจริง ๆ เหมือนที่สมบูรณ์เคยทำ
ความกลัวนั้นมันก็เลยแสดงออกมาเป็นการกระทำที่มัน เอ่อ ค่อยๆ สุดโต่งขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ จากความหึงหวงเล็กๆ น้อยๆ มันก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ พอชีพกลับบ้านช้าหน่อยก็ทะเลาะกันใหญ่โต บางครั้งสีดาทนไม่ไหว ถึงขั้นนั่งรถแท็กซี่ไปกับชีพด้วยเลย เพื่อคอยเฝ้าไม่ให้คลาดสายตา
ๆ แล้วก็มาถึงจุดเปลี่ยนอีกครั้งตอนที่สีดาตัดสินใจซื้อรถสองแถวให้ชีพขับแทน ผมว่าตรงนี้น่าสนใจมากนะ คือมันเหมือนเป็นความพยายามของสีดาที่จะควบคุมสถานการณ์ให้ได้มากขึ้น ให้คนรักอยู่ในสายตาตลอดเวลา แต่ผลลัพธ์มันกลับตรงกันข้ามเลย
ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ เพราะการขับรถสองแถวมันทำให้ชีพต้องเจอกับผู้คนเยอะกว่าเดิม
อ่า จริงด้วย
แล้วด้วยความหล่อของเขาก็ยิ่งกลายเป็นที่สนใจของสาวๆ มีคนซื้อพวงมาลัยมาให้ แย่งกันนั่งเบาะหน้าข้างคนขับ
โอ้โห
พอสีดารู้เรื่องเข้าก็ยิ่งคลั่งหนักกว่าเดิมอีกค่ะ ทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นต้องขึ้นโรงพักเลย
แล้วสีดาแก้ปัญหานี้ยังไงครับ
วิธีแก้ปัญหาของเธอก็คือ ไปนั่งประกบชีพที่เบาะหน้าตอนขับรถสองแถวด้วยตัวเองซะเลย
เอ้า ไปด้วยตัวเองเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันอาจจะแก้ปัญหาเรื่องผู้หญิงคนอื่นได้ก็จริง แต่มันกลับสร้างปัญหาใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม นั่นคือความอึดอัดอย่างมหาศาลให้กับชีพจนเขาทนไม่ไหวอีกต่อไป
และนี่ก็คือจุดที่นำไปสู่การทำสัตย์สาบานในตำนานนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ เมื่อความสัมพันธ์มาถึงจุดที่ตึงเครียดจนแทบจะขาดออกจากกัน สีดาก็ยอมถอย แต่เธอมีเงื่อนไขเดียวคือ ทั้งคู่ต้องไปทำสัตย์สาบานร่วมกัน แล้วเราต้องไม่มองข้ามความหมายของการสาบานในบริบทสังคมไทยสมัยนั้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสถานที่ที่เขาเลือกไปคือวัดพระแก้วและศาลหลักเมือง
ซึ่งถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของประเทศเลย การไปสาบานที่นั่นมันมีความหมายมากกว่าแค่การให้คำสัญญาธรรมดาธรรมดาใช่ไหมครับ
เทียบไม่ได้เลยค่ะสำหรับคนไทยในยุคนั้น การสาบานที่วัดพระแก้วคือการเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองมาเป็นพยาน มันคือพันธสัญญาที่หนักแน่นที่สุดเท่าที่มนุษย์จะทำได้ การผิดคำสาบานที่นั่นถือเป็นเรื่องที่ร้ายแรงและน่ากลัวมาก
ครับ
เนื้อหาของคำสาบานที่บันทึกไว้ก็คือ ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ต่อกันก็ขอให้ตายด้วยกัน ถ้าสีดาตายก่อน ชีพจะต้องตายตามไป แต่ถ้าชีพตายก่อนสีดาก็จะต้องตายตามไปด้วย
โอ้โห
มันคือการเอาชีวิตเป็นเดิมพันอย่างแท้จริงเลยค่ะ
แต่ก็น่าแปลกที่แม้จะมีคำสาบานที่หนักแน่นขนาดนี้ มันก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้อยู่ดี
เพราะว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ความไม่ซื่อสัตย์ของชีพนะสิคะ แต่อยู่ที่ความหวาดระแวงในใจของสีดาที่ไม่เคยหายไปต่างหาก
อืม
สุดท้ายความหึงหวงก็ยังคงเกิดขึ้นซ้ำๆ จนชีพทนไม่ไหวจริงๆ เขาเลยตัดสินใจขอแยกออกไปอยู่คนเดียวชั่วคราว เขาไม่ได้บอกเลิกนะคะ เขาแค่หวังว่าระยะห่างจะทำให้อะไรๆมันดีขึ้นบ้าง
แต่นี่กลับกลายเป็นจุดแตกหักที่น่าเศร้าที่สุดเลย
ใช่ค่ะ เพราะการกระทำของชีพที่ต้องการเพียงแค่พื้นที่กลับถูกตีความไปอีกอย่างโดยสิ้นเชิง ในมุมของสีดานี่คือการทอดทิ้ง มันคือการยืนยันว่าสิ่งที่เธอกลัวมาตลอดได้เกิดขึ้นจริงแล้ว
ว่าชีพกำลังจะทิ้งเธอไป
ใช่ค่ะว่าชีพกำลังจะทิ้งเธอไปเหมือนคนรักเก่าแน่นอน ความเสียใจและความผิดหวังอย่างรุนแรงทำให้เธอเริ่มพยายามฆ่าตัวตาย มีข้อมูลว่าเธอพยายามถึงเจ็ดครั้ง แต่ก็มีคนช่วยไว้ได้ทันทุกครั้ง
จนกระทั่งถึงคืนสุดท้าย คืนวันที่ สอง พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสิบ คืนนั้นสีดาในวัย ยี่สิบแปด ปี ตัดสินใจดื่มยาฆ่าแมลงเพื่อจบชีวิตตัวเองลง
พอชีพรู้ข่าว เขาก็เสียใจมาก รีบไปที่วัดหัวลำโพงทันทีเลยค่ะ มีภาพที่บันทึกไว้ว่าเขาร้องไห้กอดโลงศพของสีดา แล้วก็ประกาศกับทุกคนว่าจะขอตายตามคนรักไปตามคำสาบานที่ให้ไว้
ครับ
ระหว่างพิธีสวดอภิธรรมสามคืนแรก ชีพได้บวชหน้าไฟเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้สีดา พอครบสามคืนเขาก็ตัดสินใจสึกทันที แม้แต่หลวงตาที่วัดยังทักว่า ดวงชะตาไม่ดีนะ อาจจะถึงฆาตได้ แต่เขาก็ไม่ฟัง
และ สิบสาม วันหลังจากสีดาเสียชีวิต ชีพก็ทำตามคำสาบานนั้นจริง
เขาเดินทางกลับไปที่ห้องของสีดาอีกครั้งค่ะ เขาเอาทรัพย์สินบางอย่างไปจำนำ แล้วนำเงินก้อนหนึ่งฝากไว้กับคนรู้จัก บอกให้ช่วยดูแลแม่ของเขา ส่วนที่เหลือให้ใช้จัดงานศพให้ตัวเอง
ๆ ครับ
โดยมีคำขอร้องสุดท้ายว่า ให้นำศพของเขาไปตั้งคู่กับศพของสีดาที่วัด จากนั้นเขาก็ดื่มยาฆ่าแมลงชนิดเดียวกัน และเสียชีวิตบนเตียงเดียวกับที่คนรักของเขาจากไป
โห มันเป็นตอนจบที่น่าสะเทือนใจมากนะครับ เขาทำตามคำสาบานจนถึงที่สุดจริง
ค่ะ และทางญาติก็ได้ทำตามคำขอสุดท้ายของชีพนะคะ พวกเขาต้องนำโลงศพของสีดาที่ตั้งใจจะเก็บไว้ หนึ่งร้อย วัน ออกมาตั้งคู่กับโลงศพของชีพ ภาพโลงศพสองโลงที่ตั้งเชียงกันนั่นเอง ที่กลายเป็นภาพจำแล้วก็เป็นที่มาของตำนานรักโลงคู่
ๆ ครับผม
เรื่องราวของพวกเขากลายเป็นข่าวใหญ่มากในสมัยนั้น ถูกเอาไปสร้างเป็นหนังเป็นเพลง เล่าขานต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
พอเรามองย้อนกลับไปทั้งหมด มันชวนให้คิดหลายอย่างมากเลยนะครับ ในมุมหนึ่งสีดาก็อาจจะโชคดีมากที่ได้เจอคนที่รักจริงจนยอมตายตามได้ ซึ่งมันหาได้ยากมาก
แต่ในอีกมุมหนึ่งมันก็น่าเสียดายและน่าเห็นใจอย่างที่สุด ที่ความรู้สึกไม่มั่นคงในใจของเธอ ซึ่งเป็นผลมาจากทั้งปมในอดีต แล้วก็แรงกดดันจากสังคมที่ไม่ยอมรับในตัวตนของเธอ
ครับ
มันกลับกลายเป็นอาวุธที่ย้อนกลับมาทำลายความรักที่สวยงามที่สุดในชีวิตของเธอเองลงอย่างน่าเศร้า เรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงการต่อสู้ดิ้นรนของคนข้ามเพศ ในยุคสมัยที่ยังไม่มีใครเข้าใจพวกเขาเลยจริง ๆ
มันเลยทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมานะครับว่า ถ้าเรื่องราวของสีดากับชีพเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนี้ ที่สังคมเราเปิดกว้าง แล้วก็เข้าใจเรื่องความหลากหลายทางเพศมากขึ้น มีการเข้าถึงการช่วยเหลือด้านสุขภาพจิตได้ง่ายขึ้น
นั่นสินะคะ เรื่องราวความรักของพวกเขาจะยังคงลงเอยด้วยโศกนาฏกรรมแบบเดิมอยู่หรือเปล่า หรือว่าความเข้าใจและการยอมรับจากสังคม จะสามารถช่วยเยียวยาบาดแผลในใจ แล้วก็เปลี่ยนตอนจบของเรื่องนี้ให้แตกต่างออกไปได้
เป็นคำถามที่น่าคิด